หากคุณเคยสงสัยว่าทำไมบางคนถึงสามารถประสบความสำเร็จและมีความมั่งคั่งในชีวิตได้ในขณะที่บางคนยังคงติดอยู่ในวังวนเดิมความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาหรือทรัพย์สินที่มีมาตั้งแต่เกิดแต่ความแตกต่างนี้เกิดจากวิธีคิดและการกระทำที่พวกเขาเลือกใช้ในชีวิตวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเก้าหลักจิตวิทยาที่ช่วยสร้างความรวยและความมั่นคงในชีวิตเพื่อให้คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่ง มุมมองที่ถูกต้องต่อเงิน เงินเป็นสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดบางคนมองว่าเงินคือสิ่งชั่วร้ายเป็นตัวทำลายความสัมพันธ์หรือเป็นสิ่งที่มาพร้อมความทุกข์แต่ในความเป็นจริงเงินเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายในชีวิตได้ลองคิดดูว่า หากคุณมีเงินมากพอคุณจะสามารถดูแลครอบครัวให้มีความสุขทำสิ่งที่คุณรักและช่วยเหลือคนอื่นได้ง่ายขึ้น ดังนั้นเริ่มต้นจากการเปลี่ยนมุมมองใหม่มองว่าเงินคือทรัพยากรที่คุณสามารถใช้เพื่อสร้างคุณค่าให้กับชีวิตตัวเองและผู้อื่น สอง การเปลี่ยนแปลงจากผู้ตามเป็นผู้นำ คนรวยมักมีวิธีคิดแบบเจ้าของธุรกิจ พวกเขาไม่ได้ทำงานเพื่อเงินเดือนเพียงอย่างเดียวแต่พยายามสร้างช่องทางรายได้ที่ไม่จำกัด เช่นการสร้างธุรกิจการลงทุนหรือการพัฒนาแหล่งรายได้เพิ่มเติมในขณะที่คนทั่วไปทำงานเพื่อแลกเงินเดือนคนรวยกลับมองหาโอกาสในการลงทุนเพื่อให้เงินทำงานแทนตัวเอง สาม การลงทุนในตัวเอง การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเองไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆการอ่านหนังสือหรือการเข้าอบรมทุกสิ่งที่คุณลงทุนในตัวเองจะเพิ่มมูลค่าให้กับชีวิตของคุณการศึกษาและความรู้คือสิ่ง ที่ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้และยิ่งคุณพัฒนาตัวเองมากเท่าไรโอกาสและรายได้ในชีวิตก็จะมากขึ้นตาม สี่ การเลื่อนความพึงพอใจ ในยุคที่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วการฝึกเลื่อนความพึงพอใจ Delay gratification เป็นทักษะสำคัญคนรวยมักไม่ใช้เงินไปกับสิ่งของที่ให้ความสุขเพียงชั่วคราวแต่พวกเขาเลือกลงทุนในสิ่งที่เพิ่มมูลค่าในระยะยาวเช่นการลงทุนในทรัพย์สินการศึกษาหรือการทำธุรกิจดังนั้นก่อนจะซื้ออะไรลองถามตัวเองว่าสิ่งนี้เพิ่มคุณค่าหรือช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าหรือไม่ ห้า การสร้างเครือข่ายคุณภาพ ไม่มีใครประสบความสำเร็จได้โดยลำพังเครือข่ายที่ดีคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จลองมองหาคนที่มีแนวคิดในเชิงบวกมีเป้าหมายที่คล้ายคลึงกันและพร้อมที่จะช่วยสนับสนุนกันในทุกด้านเมื่อคุณอยู่ในกลุ่มคนที่มีพลังและแรงบันดาลใจคุณก็จะได้รับพลังนั้นกลับมาด้วย หก การมองหาโอกาสในทุกสถานการณ์ คนที่ประสบความสำเร็จมักมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์แม้ ในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำพวกเขากลับมองว่านี่คือโอกาสในการลงทุนในทรัพย์สินที่ราคาลดลงหรือในช่วงที่หลายคนหยุดพัฒนาพวกเขากลับเรียนรู้และเพิ่มความสามารถให้ตัวเองการมองหาโอกาสในที่ที่คนอื่นมองไม่เห็นคือสิ่งที่แยกคนรวยออกจากคนทั่วไป เจ็ด การจัดการการเงินอย่างมีเป้าหมาย คนรวยไม่ได้รวยเพราะมีรายได้สูงเท่านั้นแต่เพราะพวกเขาจัดการการเงินได้อย่างชาญฉลาดพวกเขาใช้เงินเพื่อสร้างเงินเช่นการลงทุนในหุ้นอสังหาริมทรัพย์หรือการสร้างธุรกิจและพวกเขามักมีแผนการใช้จ่ายและการออมที่ชัดเจนลองตั้งเป้าหมายการเงินระยะยาวเช่นการเก็บเงินจำนวนหนึ่งภายในปีนี้และดำเนินการตามแผนนั้นอย่างสม่ำเสมอ แปด การตั้งเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน ความสำเร็จเริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และมีความหมายคนรวยมักตั้งเป้าหมาย ที่สามารถวัดผลได้เช่นการสร้างธุรกิจที่มีกำไรปีละหนึ่งล้านบาท หรือการเก็บเงินให้ได้ห้าล้านบาท ภายใน ห้า ปีเป้าหมายที่ชัดเจน ช่วยให้คุณมีทิศทาง และเมื่อคุณเดินตามเป้าหมายนั้นทุกวันคุณจะเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น เก้า ความกล้าที่จะล้มเหลว ความล้มเหลวคือบทเรียนที่ดีที่สุดคนรวยไม่ได้กลัวความล้มเหลว แต่พวกเขาเรียนรู้จากมัน และใช้เป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเองคนส่วนใหญ่หลีกเลี่ยงความล้มเหลว เพราะกลัวคำวิจารณ์ หรือการเสียหน้าแต่คนที่ประสบความสำเร็จมักมองว่าทุกครั้งที่ล้มเหลวคือโอกาสที่จะเติบโตขึ้นอีกขั้น การเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงความคิด และพฤติกรรม ขอให้จิตวิทยา เก้า ข้อนี้ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้คุณก้าวไปข้างหน้า และอย่าลืมว่าความสำเร็จไม่ได้มาในชั่วข้ามคืนแต่เกิดจากการทำสิ่งเล็กๆ อย่างต่อเนื่อง ในทุกๆวันหากคุณไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆที่ช่วยให้คุณพัฒนาตัวเอง และสร้างชีวิตที่ดีกว่าอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา